สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสลับไปที่ในช่องหวยลาวทุกท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันนะครับสลับในวันศุกร์หวยวันศุกร์นะศุกร์ที่ 12 ในงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะสลับ FC ตัวยงนะฮะคัดเน้นๆฟันเน้นๆวิ่งรูดฟัน 7 ตัวเดียวนะครับ3คู่เน้นๆ71 ยินดีด้วยนะฮะเข้า 7117นะครับ8ชุดเนาะ3ตัว3ชุดนะฮะอ่ะใครอยากได้ชุดแบบนี้นี่ก็เข้ามาเป็น FC ตัวยงเข้าบ้านเขียวนะข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็นะครับมาดูนะครับสลับในนะครับสถิติกันก่อนนะงวดที่แล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมให้ไปนะครับ9กับ6นะก็มาในที่ใน9นะครับเนาะสถิติก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะเนาะเนี่ยตัดเลขที่มันมีอยู่นะแต่ในงวดที่แล้วมันไม่ ปกติมันจะมาต่อเนื่องนะเพราะว่าครั้งก่อนมันมา73นะ มาดูในสถิติสำหรับในที่ในบนแล้วกันนะฮะก็ออก09นะครับผลล่าสุดออกไปที่ใน1 1709นะครับก็มาดูสถิติเลขที่ออกในที่ใน09นะฮะในที่ในบนแล้วกันนะก็เนี่ย ตำแหน่งตรงเนี้ยก็มาเลขเด่นอีกแล้วนะ ก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นในที่ใน37 06 09อ่ะ0บน0ล่างเลยนะฮะถัดมาเป็น50 4 4 4 5เนาะ วันที่แล้วก็ไม่เบิ้ลนะคิดว่าน่าจะมาเบิ้ล ก่อนหน้านี้ไปอีกนะฮะ09เนาะก็จะเป็นในที่ใน29 1209นะฮะถัดมาเป็น725 459นะครับเนาะไปก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่ใน2 2 6 7 8 0 9นะฮะถัดมาเป็น5 7 0 5เนาะแล้วก็36นะครับเนาะ แล้วก็จะก่อนหน้านี้อีกนะครับก็จะเป็นในที่51 7 8 0 9นะฮะก็นี่แหละเอาสถิติที่มันเคยออกไปเนี่ยมาเปรียบเทียบกันกับในสรุปแล้วกันนะครับเนาะ ก็สรุปนี่เข้า3งวดติดแล้วเนาะสำหรับในสรุป หวยลาวนะครับ4 2 3 5 6 9อ่ะโอเคนะฮะก็จะเป็นในสถิตินะครับที่ออกนะหลังจากที่เลขออก09บนมาแล้วนะถัดมาจะเป็นเลขไหนได้บ้างนะฮะเท่าที่ดูในตรงนี้แล้วนะครับถ้าใช้เหมือนในครั้งก่อนนะฮะเอาในตำแหน่งตรงนี้นี่ หลักแสนนะครับหลักหมื่นในครั้งก่อนหน้านะที่ออก09นี่96นี่ มา9 09มา9 73มา7เนี่ย15มา1 42มา4เนี่ย ก็ล่าสุดก็ต้องเป็น3กับ7เด่น3เด่น7นะฮะ3จะคู่กันกับในตัวไหน7จะคู่กันกับเลขไหนนะฮะหรือเอาจะ3หรืออาจจะซื้อเลขเดิม35นะครับ36มันออก35 36ใกล้เคียง35 36อาจจะเป็น37 36 35 34ก็เป็นได้นะครับส่วนถ้า7จะมานะอยู่ในนี้ ไม่มี7เลยเนาะ7สักตัวก็ไม่มีเลยนะฮะ ก็อาจจะเน้นแค่เด่น3ก็ได้นะครับเนาะ นะฮะก็ไปดูในชุดสรุปกันได้เลยนะว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนขอให้โชคดีกับในชุดสรุปแล้วกันนะครับ สำหรับนะฮะในชุดสรุปเนาะในงวดที่แล้วนะฮะก็เข้านะครับแล้วก็ที่ผมให้ไปนี่ก็จะเป็นในที่ใน71เนาะผลที่ออกนะฮะก็จะเป็นในที่ใน17นะครับแล้วก็09เนาะ7มาอีกแล้วเนาะโดยเฉพาะ7มาในหลักร้อยนี่รู้สึกว่า4งวดแล้วนะครับ4งวดนะครับเนาะงวดนี้จะมาเป็นงวดที่5ไหมนี่7นะแต่ผมว่ามันก็มาเยอะแล้วเนาะนะฮะกลัวมันจะไม่มาอีกนะฮะ7อ่ะในหวยในวันศุกร์นะครับหวยวันศุกร์ก็ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนาในวันนี้นะครับเนาะเข้ามาในที่3งวดติดๆแล้วเนาะนะครับก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสลับปะปนกันไปแล้วกันนะวันนี้ก็ขอให้เข้าเป็นงวดที่4งวดติดแล้วกันนะสำหรับในหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับในวันศุกร์ที่12นะครับกันยานะฮะก็ขอให้เฮงๆปังๆเลยกันนะครับวันนี้นะฮะก็ให้เด่นไปที่ใน5 6 7ตัดออกไปนะครับหวังว่าผมจะคิดถูกนะฮะแล้วก็จะเป็นในที่ ใน0แล้วก็9เนาะ มันกลัวจะตัดออกไปอีกกลัวมันจะมาออกนะฮะก็ใจหนึ่งก็ชอบ9ด้วยแล้วก็0นะลังเล2ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะเอาในตัวไหนก็เลือกมา2ตัวเลยนะครับเนาะแต่ FC ตัวยงผมฟันให้ตัวเดียววิ่งตัวเดียวนะครับเนาะสำหรับในเลขเด่นเลขวิ่งในวันนี้นะฮะก็หวังว่าจะเป็นตัวเลขที่สมาชิกถูกใจแล้วกันนะครับจับคู่60 61 62 63 69แล้วก็จะเป็นในที่ใน68นะฮะสำหรับในเด่น6แล้วก็ขอให้6มาแล้วกันนะครับขอให้6มีแต่ ก็หลังๆนี้มัน6นี่หายไปในที่ใน5งวดเนาะ5งวดยังไม่มี6เลยนะครับแล้วก็เด่น2ด้วยนะ2ช่วงนี้ก็หายไปหลายงวดเลยนะฮะเลข2หวยลาวนะครับเนาะมันน่าจะเป็นช่วงเวลาของเด่น7นะ6 7 8นี่แหละนะเลขสูงๆนี่แหละนะครับในชุดเด่นอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นในที่ใน08 07 05 02 03 แล้วก็จะเป็นในที่ใน 04 นะฮะสลับในเด่น0นะฮะก็หวังว่าจะมี0แล้วกันนะหวังว่า0จะมานะถ้ามาถ้าจะออกนี่ก็ขอให้มีอยู่ในชุดนี้ด้วยกันนะก็ขอให้เข้าตรงๆออกตรงๆในชุดในเด่น0หรือใครที่ทุนน้อยนะฮะก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในชุดในเด่น0ก็ได้นะฮะคนจะถูกไม่ต้องไปซื้อเยอะนะฮะไม่ต้องไปจับเนี่ยไปหลายตัวส่วนในที่ตัวกันนะก็จะเป็นในที่ใน58 59 52 89 79 แล้วก็จะเป็นในที่ใน29นะฮะสลับในเด่นนะครับ ในเด่น9นะแล้วก็เด่น9เด่น5ด้วยนะครับ ยังไงขอให้ถูกแล้วกันเนาะในวันนี้นะฮะ งวดที่แล้วใครไม่ถูกนะครับงวดนี้ก็ขอให้ถูกนะครับขอให้โชคดีแล้วกันนะสำหรับในชุด หวยของวันนี้นะฮะส่วนใน3ตัวก็จะเป็นที่ใน0 5 8 5 6 8เนาะแล้วก็จะเป็นในที่ใน9นะครับ08นะ3ตัว3ชุดนะฮะติดไว้แล้วกันนะติดไว้น้อยๆพอได้ลุ้นนะเอาไม่แน่นะฮะอาจจะฟุกเข้าวันนี้ก็เป็นได้นะครับสำหรับในนะครับในชุดแรกนะครับเนาะส่วนในชุดหนึ่งเราก็จะเป็นนะครับในที่ใน8 7 9 4 2 9นะฮะแล้วก็5 6 9นะฮะ3ตัว3ชุดติดไว้แล้วกันนะครับติดไว้น้อยๆนะฮะพอได้ลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะครับถูก3ตัวในวันนี้นี่ก็เป็นได้นะครับเนาะอ่ะและนี่ก็เป็นในชุดสรุปทั้งหมดเลยนะครับเราชอบในสูตรไหนหรือจะไปตามนะฮะในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับเนาะแต่เลขทูปที่ผมจุดไปนี่ยังไม่ออกเลยนะครับเนาะทูบ212นี่ <laughs> เนาะแต่ทูบ89นี่ออกไปแล้วนะออกบ่อยด้วยนะครับเนาะทูบที่ผมจุดไปในก่อนหน้านี้นะครับเนาะอ่ะก็อาจจะไปเปรียบเทียบกันกับในสถิติเลขที่ออกล่างก็ได้นะฮะเนาะล่างออก17นี่เพิ่งออกไปเลยนะครับเนาะก็ขอให้โชคดีกับในหวยลาววันนี้แล้วกันนะครับ นะฮะก็หลังจากที่ได้ดูนะครับสลับในนะครับสรุปหวยกันไปแล้วเนาะก็มาดูในสถิติล่างนะครับซึ่งออกล่าสุดนี่ออกได้ไม่นานนะครับในที่17นี่เลข17นี่ก็ออกบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับล่าสุดออกไปในที่ใน1 9 1 7 0 9นะฮะมาดูในสถิติเลขที่ออก17ล่างแล้วกันนะครับงวดถัดมานี่พอจะเป็นเลขไหนได้บ้างนะครับแต่ในงวดที่แล้วเนี่ยนะฮะ1709เนาะเนี่ย ที่มันเคยออกมาแล้วนะครับ อาจจะมาเอาเป็นเลขดับอ้าวแต่ในงวดที่แล้วมัน ปกติมันจะดับเนาะ นะครับอ่ะมันมาออกเหมือนในงวดนี้นะแต่ก็ส่วนน้อยนะที่มันจะมาออกนะครับเนาะ อ่ะงวดนี้แหละนะเป็นเลขดับเหมือนเดิมนะครับหรือใครชอบก็ซื้อไว้แล้วกันนะ สูตรสถิตินะฮะที่ออก17ก่อนหน้านี้เป็น38 1737ฮะถัดมาเป็น4720แล้วก็33นะครับ ไอ้ก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่ใน2 1 1 7 8 6แล้วถัดมาเป็น1 2 6 3 4 7นะฮะ แล้วก็ก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่ ใน9 9 6 1 7 3 2แล้วถัดมาเป็น7 3 7 2 0 6นะครับ แล้วก็จะเป็นในที่ ใน8 2 8 2 1 7 2 4นะฮะถัดมาก็จะเป็นในที่ใน1 5 4 2นะครับแล้วก็5 4เนี่ยออกเยอะนะฮะเขียนทั้งหมดนี่ก็ ไม่พอนะครับกระดาษเพราะว่า17นี่ออก ล่าสุดนี่ออกได้ไม่นานนะฮะ17โดยเฉพาะ17ล่างนี่ออกบ่อย เอาอีกสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นในที่ใน6 1 1 7 6 8ถัดมาเป็น8 7 0 2แล้วก็4 5นะครับ มาและนี่ก็จะเป็นนะฮะสลับในนะครับในเลขที่ออกนะฮะ17ล่างนะครับ งวดที่แล้วถ้าดูในตำแหน่งตรงนี้นะฮะปกติมันจะมานะแต่งวดที่แล้ว5กับ9 5กับ6นะมันก็ไม่มาสักตัวนะครับ งวดที่แล้วไม่มางวดนี้แหละนะต้องมานะ เนี่ยในตำแหน่งตรงนี้มักมาเลขเด่น3 4 5ครั้งก่อนมาเลขเดิมเนาะ หรือว่างวดนี้จะมาเลขเดิม ถ้าเลขเดิมถ้าเด่น4เด่น7นะครับเนาะอ่ะก็ออก4 7อีกนะครับ ถ้า7ก็7 2นี่ออกเลขเดิม ถ้า4ก็4 2 4 5เลขเดิมหรือ3 4หรือ4 5อ่ะ4 5ก็ออกบ่อย นะ4 5 4 3เนาะ7 2 7 4อ่ะนะฮะก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในชุดสรุปก็ได้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีกับในสรุปหวยลาวในวันนี้แล้วกันนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ